กินกาแฟตอน 11 โมงด้วยกันนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น ชงลาเต้ร้อนนะวันนี้ ปกติจะกินแบบเย็น เพราะว่า หน้าหนาวแบบนี้ต้องกินแบบร้อนๆหน่อย จะได้อุ่นๆ <laughs> แม้ว่าจะชอบกินกาแฟเย็นก็ตาม อ่ะ อันนี้เป็นเม็ดกาแฟสดนะคะ คั่วแล้วใส่ลงตกแต่งลงไปให้เป็นเกสรดอกไม้นะ กินไม่ได้นะ <laughs> ตักออก กินแล้วมันจะขมติดคอ ขอปรุงกาแฟก่อนนะคะ อันนี้เป็น Coffee Sugar จะไม่ใส่นะ จะใส่แค่นมข้นหวานนะคะ
Okay.
ปกติชอบดื่มกาแฟแบบนี้นะ คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมดื่มแบบฟิวชั่น <laughs> ใส่นมข้นหวานแทนน้ำตาลได้เลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลก็ไม่เดือดร้อนนะสำหรับกินกาแฟเนี่ย แต่ถ้าไม่มีนมข้นหวานนี่ เหมือนไม่แล้วนะ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ก็ใส่ไม่เยอะ ใส่ประมาณ 25 ซีซีช็อตหนึ่งนี่แหละ ใส่ไป พอหวานแบบละมุนละม่อม แต่ถ้าเป็นกาแฟเย็นนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นมข้นหวานนี่ จะเพิ่มความหวานความมันกาแฟเย็น ให้น้ำแข็งเรามา2ก้อน <laughs> ตลกมาก อากาศมันหนาวเนาะ เขาเป็นเมืองหนาวที่อังกฤษเนี่ย เขาไม่ดื่มกาแฟเย็นกันนะ ปกติแล้ว เราก็ ice coffee ice latte please <laughs> สั่งกาแฟเย็น เขาก็เลยจัดให้น้ำแข็งมา2ก้อน ใส่ในกาแฟ หลังจากนั้นก็ไม่สั่งกาแฟเย็นอีกเลย เวลา ได้ไปเมืองนอกเมืองนานะคะ
Okay.
อย่าไปหาทำนะ <laughs> เขาไม่ดื่มกัน กาแฟเย็น เป็นเมืองหนาว ชงมาแบบประชดเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ให้กับน้ำแข็งมา2ก้อน อ๋อโอเค อันนี้ไฮไลท์นะคะนี่นะ ไม่ได้กินนานแล้วนะนี่ ซาลาเปาหน้าแตกเจ้าอร่อยนะคะ
Okay.
ปกติก็เผื่อจะ เสร็จงานการ เผื่อจะให้อาหารสามีให้อาหารหมาก็นุ่นปลาเข้าไปเกือบเที่ยงก็เลยไม่ได้ ไปสักทีในไส้ก็ประมาณนี้ค่ะ ไส้ก็กลมกล่อมใช้ได้นะคะ 10 บาท อันนี้ก็ถือว่าคุณภาพ คับคั่งแล้วนะ
Okay.
ชอบสูตรนี้ชอบแป้งเขา ไปซื้อประจำก่อนนะ นี่ปีก่อนซื้อบ่อย เวลาไปโรงพยาบาลพาพ่อแก่ไป follow up นี่ก็จะแวะซื้อ ไปฝากพี่พยาบาลก็ด้วยเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย ซื้อจนตีซี <laughs> ก็เลยบอกว่า ป้าป้า เวลาถ้าหนูย้ายไปเมืองนอกนะหนูขอสูตรแป้งป้าหน่อยนะเขาก็ไม่ห่วงนะเขาใจดีได้เขาบอกหนูไม่มาทำขายแข่งแล้วค่ะหนูจะไปทำกินเองก็มีอร่อยอยู่ 2-3 ร้านนะเมืองมุกดาหารนี่แต่ว่า เราชอบสูตรแบบนี้เนี่ยจะเป็นแป้งคล้ายๆสูตรแป้งขนมปุยฝ้ายน่าจะแตกๆแบบนี้
Okay.
เนี่ยประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้มารีวิวซาลาเปานะ <laughs> มาชวนดื่มกาแฟขาดไม่ได้เลยนะคะนี่เกลือสักหยิบมือน้อยๆเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ
Okay.
อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเค็มขึ้นตาจะเสียรสชาติก็ไม่เห็นมีใครเขาทำนะชงกาแฟใส่เกลือ กาแฟเย็นก็ตามนะคะก็จะแบบใส่ไปนิดหน่อยอ่ะมันจะแบบกลมกล่อมหวานละมุนละม่อมขึ้นไม่หวานแหลมเนาะ นะ เปลี่ยนเลยนะชีวิตเปลี่ยนเลยนะใส่เกลือไปนิดเดียวนะระหว่างที่เรากินกาแฟกับซาลาเปาไปนี่นะคะ <laughs> ก็จะตัดภาพไปที่ สวน แคคตัสไม้อวบ โซนหน้าบ้านแล้วกันนะคะส่วนที่2ที่ทำนะ กำลังงามได้ที่อยู่เหมือนกัน นะให้เพื่อนๆได้ชมในช่วงนี้จะได้ไม่เบื่อนะคะคั่นรายการไว้ก่อนนะ ส่วนนี้ก็จะได้แดดตั้งแต่สายๆจนถึงช่วงบ่ายๆเลยนะ
Okay.
เริ่มปลูกมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีอยู่นะ ผ่านช่วงปลายฝนมาได้อย่างอยู่รอดปลอดภัยนะคะอันนี้ก็คือ ทั้งทองน้ำโหดของเราถ้าเปรียบเทียบแล้วปลูกลงดินแบบนี้ก็จะโตช้ากว่าที่เราเลี้ยงแบบคุณหนูในกระถางเซรามิกนะคะนั่นเขาก็จะได้อาหารเต็มที่แล้วก็ เลยโตเร็วกว่าหน่อนี้ อันนี้ก็คือตอซิริอุสน้อยๆแล้วก็มี อิชินอปซิสนะคะก็เริ่มแตกหน่อเล็กๆออกมา เอาลิ้นมังกรมาแซมๆสร้างบรรยากาศให้เป็น ลักษณะคล้ายๆภูเขาหินนะคะก็ดูสวยแปลกตาไปแบบหนึ่งอันนี้สลัดไดเขียวก็รากเดินดีแล้วแล้วก็มีโป๊ยเซียน
Okay.
ในเวลาออกดอกสีแดงสีชมพูสีโอรสอ่อนๆก็จะสร้างสีสันให้กับสวนกระบองเพชรของเราไม่ดูแห้งแล้งจนเกินไป อันนี้ก็มีคาลันโช เศรษฐีพันล้านอยู่ด้วยนะคะมาลงเพิ่มนะอันนี้ได้แดดเต็มที่ในใบเขาก็จะลักษณะนี้ค่ะ มีออกเหลือบม่วงๆแดงๆนะคะ ก็รดน้ำสัปดาห์ละประมาณ2 ครั้งนะคะ
Okay.
3-4 วันรดครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแคคตัสดินสอนะคะ อนาคตเขาก็จะเป็นไม้พุ่ม สูงหลายเมตรอยู่นะ นี่เป็นตอซิลิอุสก็รากติดดีแล้วนะคะ ตอใหญ่กับตอเล็ก สวนกลางแจ้งแบบนี้ก็พยายามเลือกไม้ที่ ทนแดดทนฝนสักนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือโอพันเทียใบเสมาซึ่งถือว่าเป็น signature ของบ้านเราเลยก็ว่าได้ปลูกอยู่ทุกมุมบ้านทนแดดทนฝนได้ดีเลี้ยงง่ายตายยากนะคะนี่ก็กำลังแตกแพทใหม่ออกมาเรื่อยๆดูเท่ดูเก๋ไก๋ดี อันนี้เป็นยูโฟเบียแลคเทียขาวนะคะ ขาวหรือเขียวไม่แน่ใจออกด่างๆนะ มีอยู่กิ่งหนึ่งก็มาชำไว้ รากน่าจะเดินแล้ว แล้วก็มีนี่เศรษฐีพันล้านนะคะ อยู่ตามหลืบซอกก้อนหินนะ ดูแล้วก็จุ๋มจิ๋มน่ารักน่าชังดีเหมือนกัน แซมด้วยลิ้นมังกรเป็นหย่อมๆนะคะ แล้วก็มีนี่หูกระต่ายจิ๋วๆนี่ด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าบ้านของเราก็ไม่ได้มีไม้แปลกๆ ไม้หายากหรือมีราคาแพงอะไรมากมาย แต่พอมาปลูกรวมๆกันเดี๋ยวก็สวยไปเอง และในสายตาของคนรักแคคตัสไม้อวบนะคะ ดูยังไงก็สวยอยู่ดี ในช่วงบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็เป็น น้ำตะขอแดงนะคะ แมมิราเรียน้ำตะขอ ออกลูกออกเต้า เยอะอยู่นะนี่ เดี๋ยวโตสักหน่อยเราก็จะไปขยายพันธุ์เพิ่ม อันนี้เป็นโอพันเทีย ดีคัมเบนส์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยากจะเลี้ยงและขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะคะ เขาจะอวบๆสวยนะ ใบเขาก็จะมีสไตล์อีกแบบหนึ่ง ที่แตกต่างจากใบเสมานะคะ
Okay.
อิชินอปซิสหน่อเล็กหน่อน้อย อันนี้ก็เป็นมะพร้าวทะเลทราย โขดอ้วนๆนะ เรามีอยู่2ต้นนะคะ มะพร้าวทะเลทราย มาลงทีหลังเพื่อนได้เกือบสัก2สัปดาห์แล้ว รากเริ่มเดินแล้ว ก็ เดี๋ยวรอเก็บเมล็ดนะ ถ้าเมล็ดเริ่มแก่เริ่มดีดอะไรนี่ก็แถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยสวนมะพร้าวนะ <laughs> บรรยากาศประมาณนี้นะคะ สวนหน้าบ้านสำหรับโซนนี้และกำลัง plan จะทำอีกหลายๆสวนในโซนอื่นๆนะคะ
Want some เจฟฟรี
Okay.
ให้หมา สองสามตัวนี้แย่งกิน ไป3ลูกละ ชอบเวลาหมามีมากินอะไรเนี่ยชอบมา
ไอ้นี่นั่งเฝ้านะโอลิเวอร์เนี่ย ติดคอลูก
No.
สายละ มามีก็ต้องให้อาหารตัวเองนะแม่มามีก็ตายก่อนพวกแก ถ้ามีตายนี่พวกแกนี่ อยู่ยากเลยนะ เดี๋ยวนี้นี่หาข้าวให้กินไม่เป็นนะ โอลิเวอร์ you okay?
No.
เธอไปมุดอะไรมาเจฟฟรีย์ฮะทำไมหัวเป็นอย่างนั้นล่ะ มานี่มานี่ come on come on come on มาเมียออกให้ในหัวนี่อะไรนี่ อยากย้ายเต็มเลยไปทำอะไรมา อาบน้ำไหมเจฟฟรีย์วันนี้ You need shower today, okay?
No.